โอ้พี่น้องว่าอย่างพี่น้องว่าอย่างค่ะ มาดูมาดู โอ้เย็นช่ำเลย เย็นฉ่ำมากเลยค่ะโอ้ยอย่าตอดก่อนเด้อ โอ้โอ้โอ้ยพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้งพี่น้องว่าอย่างพี่น้องว่าอย่างแล้วเสริมได้อันนี้มาค่ะ อยากหลายไม่ได้กินโดน เดี๋ยวเปิดก่อนค่ะ อย่างค่ะโอ้ มิ่มธรรมชาติพี่น้องสาวเสริมอยากหลายค่ะ ได้มาจากเพจ เดี๋ยวสาวเสริมสิบอกเด้อขออนุญาตซีมก่อนว่าสิแซ่บบ่ โอ้สาวเสริมเห็นอยู่ในคลิปมันกินนะพี่น้อง ของธรรมชาติได้เนี่ยค่ะ ขอกัดกันนะสาวเสริมเห็นมันกินทุกซี่หรือนี่อยากหวานๆจะกินกับข้าวเลยเนี่ยเบิ้ง
หวานลิ้วน้ำ
โอ้ เหมือนเขาไปตัดมาตอนนั้น บ้านเขามันบ่มีอันใหญ่ปานนี้เนาะ โอ้ยอยากกินกับอีหยังวะ มิ่มธรรมชาติค่ะพี่น้องชาวบ้านปัญหาเอง
โอ้หวานดี
แม่ซีมาแม่เอา
เฮ้ยแม่
หวานแท้วะ แม่กัดกินรสสุก
ปาดเลยดิ
เขาเห็นมากินสิเนี่ย นะเห็นกันแล้ว เอ้ย เขาเพิ่งได้รู้สัมผัสแบบ เอียงล่ะ เบิ้งอันนี้ตัวอ่อนมานะค่ะ
ตัวอ่อนก็แซ่บ
ต้องกินตัวอ่อนผสมกับอันนี้พร้อมนะตัวอ่อนแต่มัน
แซ่บเนี่ย
เบิ่งความเยิ้ม
หวานหลาย อายุสะสมบ่สมัครเว้ยแม่ สมัครกินกับเขาล้วนแล้ว เขาพุ่นแล้ว
ได้มา4 กล่อง บ่เคยแบบบ่เคยกินแบบ
นี่นิ่มแท้นี่
เต็มหังพร้อมเลย
พี่น้องเบิ่งดูหัวเพิ่น
นิ่มแท้
หัวน้ำ
หัวน้ำเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ กินตัวนี้นะมากินตัวนี้นะ
พอดีรสบ่
ตัวของลุมจะได้ความมัน
แม่น
ความมันจากตัวอ่อน
ใช่กัน
ขอบคุณเลยล่ะค่ะเพิ่นซุ่มมาเนี่ยพี่น้อง อันนี้สาวบ้านเพิ่นหาเองเนาะพี่เพิ่นว่าสาวบ้าน หาเองอันนี้ได้มาจากเพจ สีอีกแล้ว
ตัวอ่อน
อันนี้นะค่ะได้มาจากเพจเนาะค่ะเพจชาลินีน้ำผึ้งป่าพี่น้องเพจชาลินีเนาะค่ะน้ำผึ้งป่า ไอ หลักคันพี่น้องจะไปอยู่หน้าร้านเพิ่นก็มีค่ะหน้าร้านเพิ่นสิอยู่ที่ <coughs> นี่พี่น้องคันพี่น้องผ่านไปทางจังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะหน้าร้านเพิ่นสิอยู่เนาะค่ะละไออยู่ตลาดผึ้งบ้านสำโรงเนาะค่ะพี่น้องตลาดผึ้งบ้านสำโรงมีถึง ไอเนี่ยก็ลังมิ่มจากธรรมชาติเนี่ยค่ะตัวอ่อนแล้วก็หัวน้ำเนาะค่ะรวมถึงผึ้งจากธรรมชาติพร้อมเป็นสาบานปัญหาเองนะคะพี่น้องสนใจก็สามารถไป ยังก็ล่ะสั่งได้เพราะว่าเพิ่นส่งขายออนไลน์พร้อมเด้อค่ะเพิ่นส่งขายทั่วประเทศเลยแล้วก็บ่ต้องย่านมันบูดมันเน่าเนาะ
เพิ่นส่งเย็นไหม
ตัวเนี่ยพี่น้องเพิ่นใส่แบบโอ้เพิ่นแพ็คมาให้อย่างดีเลยค่ะมาจับเบิ่งแบบยัง
แช่แข็งไหม
เย็นๆอยู่ค่ะสงสัยเพิ่นใส่ห้องเย็นมาให้เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ สามารถติดต่อได้เลยที่เบอร์โทรศัพท์เนาะค่ะคันพี่น้องอยากสอบถามไปก่อนกะ 084 479 5962 เนาะค่ะหรือจะแอดไปที่เพจชาลินีน้ำผึ้งป่าเนาะค่ะพี่น้องเบิ้ง
กัดอีกเลยกัดอีก
สาวเสริมสิวางเพจเพิ่นไว้หังลุมใต้คอมเมนต์ให้นะค่ะ
กัดอีก
โอ้ย
น้ำเยี่ยม
อืม
น้ำเป็นน้ำครับคุณ
ไม่ได้บ้านเนี่ย เขาก็เห็นแต่อย่างก็
ของเขาแบบนี้แตกดิอันนี้เพิ่งมาแตกเลย
บ้าเขาก็เห็นแต่อยู่ในขวด
อืม
ซึ่งคนก็มา อาจจะเป็นอย่างก็
เรื่อง
น้ำปลอม ผึ้งเลี้ยง
โอนอัน
อาจจะว่าเพิ่นต้มน้ำตาลขาย
อืมแม่น
เนาะแต่ว่าอันนี้บ่ต้องมาแบบดันเลยของแท้ผมดูพี่น้องพุ่นอ่ะ บ่มีผู้ใดคือสิสีดอันหยังก็ สีดน้ำตาลเข้าไปอยู่ในหางเผิงได้เนาะค่ะ
น่ะ
เอ้ยกินตัวนี้ผสมตัวนี้นะค่ะจะพอดีเลยน้ำผึ้งจากธรรมชาติเนาะพี่น้องอย่าลืมนะค่ะสนใจกระทักเข้าไปได้ในเพจ ชาลินีเนาะค่ะเพจชาลินีน้ำผึ้งป่าเนาะค่ะอันนี้ขอรีวิวให้เพิ่นจังหน่อยนึงก่อนพี่น้อง หรืออาคารพี่น้องสนใจจังใดเราจะเสริมหวังช่องทางการติดต่อไปให้ค่ะใต้คอมเมนต์เนาะค่ะพี่น้องนั่นล่ะเป็นเพจเพิ่นเลยนะค่ะลองทักเข้าไปเบิ้งไปสอบถามสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากกินของธรรมชาติเขากับว่ารู้ว่าหยังดอกรู้แต่ว่าแซ่บเนาะค่ะกินกับอีหยังกับว่ารู้คือกันแต่ว่าเห็นเพิ่นกินละอยากกันเลยแบบพี่เพิ่นส่งมาให้อีกค่ะเพิ่นน่ะ4 กล่องคือสิกินได้หลายอยู่
กินกับข้าวเอ้ยกินรวดแล้วกินกับข้าวถ้วย
หางหนึ่งเขาจะกินได้หลายเทื่อ <laughs> ราคาก็ลองไปสอบถามเบิ่งนะคะพี่น้องนั่นแหละค่ะเพิ่นก็สิแบบ มีบริการเลยล่ะพอไปว่าพี่น้องสร้างเข้าไปแล้วเพิ่นก็ไปหาเนาะค่ะชาวบ้านเพิ่นก็รวมค้นกันไปหาค่ะมาส่งให้พี่น้องเนาะค่ะหรือว่าจังใดก็ติดต่อกันกับเพิ่นเลยเนาะพี่น้องนะสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะแซ่บอีหลีสาวเสริมกันลันตีค่ะสำหรับผู้เดมสายหวานๆธรรมชาติเนาะค่ะยากเด้สิว่าปีนึงเขาจะได้กินเทื่อนึงเนี่ยอันนี้นะของธรรมชาติค่ะจังใดก็ลองสอบถามเข้าไปเบิ้งเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เอามากินให้พี่น้องเบิ้งแซ่บๆค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สเสริมฮักพี่น้องนะคะ